สวัสดีครับ วันนี้ออกจากบ้าน รถหลายคันนะต้นมากับเปิดกับโปรงอยู่เงี้ย ต้องเลือกว่าวันนี้จะเอาคันไหน ว่าต้องจัดการให้เขาได้ใช้ได้วิ่งบ้างได้เคลื่อนตัวบ้าง เป็นการรักษารถอย่างหนึ่งไอ้ที่ไปกับโปรงนี่ก็ป้องกันไม่ให้ หนูเข้าไปอาศัยทำรังกันสายไฟ นะ ก็ใช้ทุกคันครับคันนู้นบ้างคันนี้บ้างสลับกันไปอาทิตย์ก็ ใช้ได้ทุกคันครับได้ให้วิ่งได้ วันนี้ก็จะออกไปดู พื้นที่อีกส่วนหนึ่ง ที่ พอก็ให้ไว้นะดูแลฮะนอกบ้านช่วงโควิด ต้องขยับตัวไปบ้างนะไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวขยับไปขยับมาไปทุกวันแล้วครับ ออกเดินทาง ทุกวัน ไปทานข้าวที่โน่นบ้างทานข้าวอยู่บ้านบ้าง ก็เป็นการขยับรถไปในตัวด้วยนะวันนี้จะออกแล้วครับเดี๋ยวก็ เราก็จะ ไปเลยนะครับไปออกไป นาหนองมะปริงนะครับ ผ่านออกจากบ้านไปก่อนนะครับ เขาล็อกเราฝ่าบ้านเป็นผ่านยาก ไม่ลำบากหากแต่เหงาเราชอบแท้ ต้องไปบ้างทั้งยาหาดูแล ที่พ่อแม่แกให้ต้องไปดูครับไปดูซะหน่อยมาถึงแล้วบ้านเหนือน้ำครับอยู่หนองมะปริง มาทุกวัน ก็มีเจ้าสุนัข เฝ้าหนึ่งตัวโรงรถก็มี สำหรับจอดรถรับเพื่อนมั่งจอดกันเองบอกว่านี่น้ำเยอะครับฝนตกช่วงนี้น้ำ นิ่งๆน้ำนิ่งๆก็มากน้อย ตรงนี้ก็โต๊ะ ล่มเก้าอี้ล่มเป็นที่นั่งพักผ่อนเงียบแต่ไม่เหงาครับลูกชายก็เขียนไว้ บริเวณก็ ช่วงนี้ฝนตกก็แลเขียวดีหน่อย ไม่มีใครเข้ามาครับพักผ่อน กับครอบครัว ได้บ้างครับ ก็แลไว้สำหรับ นั่งเล่น เดินเล่น ครับ ก็ใส่อย่างนี้เลยครับ ผมอยู่บ้านเหนือน้ำ ตำบลมะปริงตะขันบันคายครับ ก็ มานั่งพักผ่อนหลังจากที่นี่ฝน ก็หยุดไปสักพักนะหญ้าก็เขียวดีต้นไม้เขียวขจีดี ทีนี้เรายังไม่ได้ให้บริการก็มานั่งพักผ่อนนั่งเล่น กับของคนในครอบครัวนะครับไม่ได้ไปไหน โควิดอย่างนี้ก็ไปไหนไม่ได้ วิ่งไปวิ่งมาระหว่างบ้านกับที่นี่ ครับ ก็มานั่งบ้างหาอาหารปลาบ้าง รับลมบ้าง ครับชมบรรยากาศทั่วไปก็ดีครับได้มี สถานที่ของตัวเองพักผ่อน ช่วงโควิดครับ ก็ยังไม่เปิดครับยาก็ต้องทำความสะอาดไปเรื่อย คงจะเปิดเร็วนี้นะครับหลังโควิดหมดแล้วค่อยเจอกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอทำคนเดียวไปก่อนพักคนเดียว